แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตเงินอุดหนุนบุตรเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ มาดูกันว่าจะโอนเข้าบัญชีวันไหนนะคะ อัปเดตข่าวล่าสุดวันหยุดที่ 4 มิถุนายน 2565 นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เดือนมิถุนายน 2565 นะคะสำหรับเงินอุดหนุนบุตร 600 บาทจะโอนเข้าบัญชีวันไหน ตรวจสอบข้อมูลได้พร้อม แนะช่องทางการตรวจสอบสถานะสิทธิ์ ผู้ลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตร เดือนมิถุนายนนะคะ เตรียมโอนเข้าบัญชีผู้ปกครองที่มีสิทธิ์ในวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายนจำนวน 600 บาท ทั้งนี้สามารถตรวจสอบปฏิทินการจ่ายเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปีงบประมาณ 2565 ที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ ดังรายละเอียดดังต่อไปนี้ มิถุนายน 2565 นะคะ เงินจะเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน กรกฎาคม เงินเข้าบัญชี วันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม สิงหาคมเงินจะเข้าบัญชี วันพุธที่ 10 สิงหาคม กันยายนเงินจะโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 9 กันยายนนะคะ และสำหรับผู้ปกครองรายเดิมสามารถตรวจสอบเงินอุดหนุนบุตร 600 บาทได้จากบัญชีที่ได้ระบุไว้ ส่วนผู้ปกครองรายใหม่ ที่จะรับเงินอุดหนุนบุตรจะต้องมีข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูลของโครงการนะคะ ทั้งนี้สามารถตรวจสอบสถานะสิทธิการรับเงินในโครงการได้ผ่าน 2 ช่องทางนะคะ นั่นก็คือผ่านเว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชน ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ หรือหากมีข้อสงสัยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามไปที่โครงการเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ และศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงพม.โทร 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง และในส่วนของรายละเอียดการติดต่อจะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ อัปเดตเงินอุดหนุนบุตรเดือนมิถุนายน 2565 เช็ควันโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ